อากาศกำลังดีเลยนะ
แต่ว่ามันมีตีฟเยอะไหมคะ
อ๋อที่นั่นไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
มือถืออันไหน
มือไหน
เมืองเมืองนั้นไม่มี
แต่ก็
พร้อมไหมคะ โอเคพร้อม เริ่มคุยกัน
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ
พร้อมนะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ
ปีปีปี
พร้อมค่ะ
ถอยหลังนิดเดียว อ่านอ่านยกโต๊ะขึ้นมาหน้านิดนึง
กระเทยอีกแล้วกระเทยกระเทย
เออ
พอพอพอได้ไหม
โอเคปะ
ได้ เพราะว่าอีไฟนี้มันตกหน้าแล้วหน้าดำ
ใช่
เอา Wakingbee ค่ะคอลเลคชันล่าสุดค่ะ
คอลเลคชันล่าสุดร่วมออกแบบด้วย
ใช่
แล้วค่ะ ก็เป็น Wakingbee by Mark Kim นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือใส่เป็นประจำอยู่แล้วคิมนะคะ
ใช่
ใส่เยอะมากๆ
ไอเราก็อิจฉาลง
อยากใส่เหรอ
อยากใส่ sport bra
เห็นเห็นแต่ละทีคือแบบเขาส่งให้เยอะมาก
เออ
ทุกอาทิตย์อ่ะเออแล้วก็เขาใส่ตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ออกกำลังกายจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
พอเขาติดต่อมาก็ say yes ทันทีเลยแล้วก็ได้มาทำกับพี่หมากด้วย
ใช่
คือเป็นคอลเลคชันแรกที่มีแบบ
เปิดตัวของผู้ชาย
อืม
ใช่แล้วครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นของผู้หญิงแล้วเราอันนี้ก็ให้เรามาร่วมด้วยก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็นั่นแหละนั่นแหละอย่างบอกอย่างที่บอกก็คืออยากอยากใส่ด้วย
ใช่ แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยเนาะ เพราะว่ามีทั้งแบบ active wear แล้วก็มีทั้งไลฟ์สไตล์ แล้วก็ travel ต่างๆ travel ก็จะเห็นว่าจะเป็นแบบ camping อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเหมาะกับพี่หมากพี่หมากชอบเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าจะเป็น
จะได้ไม่ต้องถอดเสื้อ
ใช่
เออ
นะคะ
จะเป็นดีไซน์แบบไหนที่เราออกแบบ
คือส่วนใหญ่เนี่ย ใช่สบายๆอะค่ะแล้วก็เน้นสีแบบโทนสีเป็น
ใช่
earth tone เพราะว่าคิมแบบไม่ชอบลายอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเห็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น
Earth tone ใช่
อันเนี้ย
อ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
ถ้าเป็น beachwear ก็จะเป็นความแบบอิตาเลียน
ใช่เพราะว่า
ก็เป็น Italian beach
เพราะว่าเราไปงานที่นั่นมา
แต่งงานที่นู่น
ใช่
แล้วก็จะมีแบบลายกระเบื้องอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเนาะมันมันน่ารักมากๆแล้วก็พวกแบบพวกเอ่อตัวคอลเลคชัน
โชว์ค่ะโชว์
นะคะก็จะมีแบบ detail เล็กๆก็จะมีพี่เมอร์หมา
แคมปิ้ง
แล้วก็มีคิมกับพี่หมากอยู่ในนี้แล้วก็มี
อ๋อ แต่งงานตรงกลางเหรอ
อ๋ออยู่นู่น
นั่นแหละครับก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เราใส่เข้าไป
ไปไปถ่ายกันที่ไหนเห็นมันไปถ่ายเป็นแคมเปญอะไรกันมาด้วย
อ๋อไปถ่ายที่ภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ภูเก็ตครับใช่
ที่ถ่ายถ่ายที่ภูเก็ต
อันนี้เป็นชิ้นงานก่อนที่จะไปอิตาลี
ตอนไปอะค่ะ
ก็ใส่ความงานแต่งเราไปด้วยเลย
ใช่
ค่ะ อย่างเช่นตรงเนี้ยก็จะแบบจะมี detail ของการแต่งงานเนาะ
อ่า
จะเป็นแบบปั๊มนูน อะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างจะพิเศษมากๆค่ะแล้วเราก็ตั้งใจที่จะแบบดีไซน์มันออกมาให้เป็นเรามากที่สุด
ใช่ เป็นเราแล้วก็เหมาะเหมาะสมกับทุกคนด้วย
ใช่
อ่า
อ่ะใครที่ชอบสนใจฝากเชิญชวนหน่อย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร เปิดตัวแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วเนาะใช่ไหมที่
ใช่
Wakingbee ทุกสาขานะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปเอ่อเยี่ยมชมได้ที่ช็อปหรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Wakingbee ก็ได้ Facebook ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ ไอ จี ก็มีอ่า
ก็ฝากซื้อกันเยอะๆนะคะ
ครับ
หวังว่าจะชอบกันค่ะ
ครับ
แล้วหน่อยว่าเป็นคอลเลคชันคู่รักบ้างใส่แล้วว่าสมหวังเหมือนคู่นี้ไหมเอ่ย
อ๋อใส่แล้วได้แต่งงานเนี่ย
ไปเหมาก่อนละ
ไม่เหมาแล้วนะ
ใส่แล้วได้แต่งงานเลย เออ ใส่เป็นคู่เหมาะเหมาะสำหรับใส่เป็นคู่
ชอบชอบใครก็ซื้อให้คนนั้นก็ได้
เออชอบใครรักใครก็ซื้อแล้วก็ใส่เป็นคู่กัน
เออ
เรามูไว้ให้แล้ว
เรามูไว้ให้แล้ว
เราลงของไว้ให้แล้ว
เออเอามาถึงงานแต่งงานแต่ง
ไอ้พี่พี่คิม
สมใจใช่ไหม
ให้พี่คิมพูดหน่อยวันนั้นพี่หมากพูดไปแล้ว
เอาเลยครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
สมสมดังความตั้งใจยังไง
หยุดฟ้าหยุดฝนยังไง
คือจริงๆอ่ะขอบอกก่อนนะคะ ว่าก่อนที่ไปเนี่ยเครียดมากๆเรื่องฝนเพราะว่าช่วงนั้นอะเหมือนมรสุมเข้าพอดีเลยค่ะ แล้วก็วันก่อนวันแต่งก็ฝนตกจริงๆ ช่วงที่เราดินเนอร์ แต่ก็ได้ภาพที่มันน่ารักออกไปอีกแบบนึงเนาะก็จะ
ก็คือ มีฝนมีผ้า
ทุกคนแบบวิ่งหนีฝนแล้วก็คลุมหัวสีชมพูมันน่ารักและตลกมากเลยค่ะ แต่ว่าพอวันจริงเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็แล้วก็ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
แต่ก่อนที่จะบินไปคิมก็แบบขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยขอทุกอย่างที่แบบทุกอย่างที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไหมว่าขอไปกี่ที่กี่อย่าง
ขอขอเทพเทวดาของเราเนาะอันนี้เรื่องของความเชื่อของเราเราไม่ได้ขอแบบอะไรเราขอที่ตัวเราเนี่ยแหละบุญอะไรที่เราแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้มาใช้กับงานนี้
งานนี้ควักความหมดเลยค่ะแล้วก็แล้วก็ได้ขอแบบพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จริง ๆ วันนั้นอะฝนต้องตกฝนจะต้องตกบ่ายสามแล้วพิธีของเราคือบ่ายสามครึ่งใช่ แต่วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมันมัน magical มากเลยอะค่ะคือฝนแบบฟ้าเปิดแบบ
สว่าง
สวยเลย
เปิดตั้งแต่เช้าอ่ะ เปิดแบบใสเลยอ่ะ ไม่มีเมฆไม่มีความ cloudy ไม่มีอะไรเลยคือแบบเปิดไปเลย
ใช่
คิมรู้สึกยังไงตอนนั้นนะคะ
ขนลุก
ร้องไห้
ร้องไห้เหรอ
ใช่เปิดมาตอนเช้าคือรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดดูผ้าม่านแล้วก็เฮ้ยเปิด
ใช่จริง
เลยอะอะไรเงี้ยเราก็ร้องไห้เลยร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เออร้องนำเลยก่อนเริ่ม
ก่อนงานเริ่ม
ใช่ก็
แล้วมัน
ถือว่าถือว่ามันมันดีมาก ๆ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้แล้วก็เกินเกินความคาดหมาย เหมือนฝันที่เราแบบที่มันหลุดออกมาเลยอะ
หลายคนตะลึงกับภาพแรกของคิมที่เดินออกมา ที่เวลสะบัด
เวลมันสวยมันยาวมาก
แล้วทุกคนก็เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันพร้อมกันหมดเลยไงแล้วก็แต่ละคนก็บอกว่าโอ้โหคือชุดนี้แบบสวยมากแล้วก็มันมันฟิตมันพอดีกับกับคิมเบอร์รี่เลย
เจ้าบ่าวตะลึงไหมคะ
ตะลึงครับใช่ใช่ใช่เออถ้าใครอยากดูคลิปนะฮะ ไปดูที่แลนด์มาร์คนะครับผม
ออกหรือยัง
ออกยัง
หรือยัง
ออกยัง
ยัง
ยัง
ตัดต่ออยู่ฮะตัดต่ออยู่
เอออย่างที่บอกคิมบอกว่าอยากให้พี่หมากร้องไห้วันวันนั้นได้เห็นน้ำตาเขาไหมช็อตนั้น
โอ้โห
โอ้โห ได้เห็นน้ำตาทุกคนเลยค่ะ
อ่า
ผู้ชายที่ว่าแมนแมน
อย่างเช่น
เพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าว
ณเดชน์เพื่อนโอ้โห
หันหน้าไปหาเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหมคะแล้วเรา
แบบ
เราก็ต้องมีทั้งสมาธิที่แบบอ่านฟาวอะไรอย่างเงี้ยเห็นไปเห็นผู้ชายผู้ชายทุกคนร้องไห้แบบเราแบบอยากจะบอกว่าหยุดก่อนเราก็ไม่ไหวแล้ว
คือผู้ชายบิ้วบิ้วเราก่อนเนี่ยเออ
ผู้ชายทุกคน
ไม่มันมันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนเขาแบบเหมือนแบบเหมือน
ช่วยเรา
เหมือนช่วยมันช่วยกันอะเนาะมันอบอุ่นแล้วมันมีความรู้สึกแบบเออพิเศษมีแต่คนพิเศษที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ถือว่าได้เห็นมัน emotional มากวันนั้นมันมันดีมากๆค่ะ
หลายคนชมเลยว่าเหมือนแบบนิยายแบบนิยายเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนั้นอ่ะก็ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
แต่เราตั้งใจทำนะ แต่เราตั้งใจทำนะ
เพราะเราทำไปแล้ว
เครียดเครียดเครียด
เราทำไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ภาพมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมสิ่งที่ออกมากับสิ่งที่เราคิดไว้
มันมากกว่านั้นค่ะ
จริง
มีซีนประทับใจไหมครับ
ประทับใจอะไร
ซีนประทับใจอะไรที่
นอกจากเรื่องฟ้าฝน
ก็มีช่วงที่ออกมานั่นแหละเนาะช่วงพิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันจะมีช่วงที่เราแบบบังเอิญพูดถึงพ่อเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าใช่บังเอิญแบบแบบเตรียมมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันดีมากช่วงช่วงพิธีอะมันดีมากๆเลยค่ะแล้วอันนี้ก็คือแบบเหมือนช่วงนั้นคือจะไม่ให้ถ่ายรูปจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอจะขอให้ทุกคนแบบวางกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น่าจะเห็นในวิดีโอ
พี่หมากชอบ moment ไหนพี่หมากชอบ
โดนจุ๊บไปกี่รอบ
ชอบ moment ไหนก็คงชอบเหมือนกันอะผมเอาตั้งแต่วันนั้นผมจำได้ทุก moment เลยอะ
อ่า
เออมันคือแบบเราตั้งใจว่าเราจะเก็บภาพนี้ไปตลอดชีวิตไงเราก็แบบตื่นเช้ามาเราก็จำได้ทุกอย่างเลย
โดนจุ๊บไปกี่รอบ
บอกว่าปากเปื่อยไหม
เปื่อยไหมเปื่อยไหมบอกมาสิ
มันอยู่ใน moment นะเนาะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออสิบปีอะเนาะ
<laughs>
ได้ได้ครั้งหนึ่งนะ
เออ
ในงานเนี้ยแหละ
เออถูกแซวว่าเป็นแบบว่าบ่าวสาวหมื่นจูบนะคะ
พี่หมากบอกว่าแสนล้านก็ได้
เออ
คิดว่าไงคะ
มากกว่านี้ก็ได้
คิดว่าไงคะ
แต่รูปอะมีแต่จูบเลยนะ
เออ
เราอยากจะเลือกลงแบบที่ไม่จูบมาก
เออจริงจริง
หาไม่ได้
คือในงานมีแต่ moment นั้น หรือว่าช่างภาพเขาเจาะจงเก็บแต่ moment นั้น
คิดว่าว่าอาจจะเจาะจงค่ะก็น่ารักมาก
เพื่อนเพื่อนๆเออได้ถามเพื่อนเพื่อนๆว่ายังไงบ้างได้พอได้จบงานแล้วเพื่อนเพื่อนๆมาพูดถึงงานยังไง
โอ้โห
ก็พูดแบบนี้แหละเนาะแบบ Amazing
ใช่
มาก
อย่างมากกี้คือแบบถามเลยแบบโทษนะขออะไรมาเหรอ ทำไมมันดีขนาดนี้อะคิมเอ้ยแบบใช้บุญไปหมดแล้วขอบคุณเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนจะแบบโอ้โหมันดีมาก ถ้าถ้าใครได้อยู่ตรงนั้นคือมันแบบมันที่สุดแล้วอะเนาะหรือเราอาจจะเวอร์ไปเองไม่รู้เหมือนกัน แต่เพื่อนๆทุกคนก็ happy แบบหลังจากนั้นก็โทรมาเมาส์แบบเป็นชั่วโมง แบบพยายาม recap ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราไม่อยากจะลืมช่วงนั้นน่ะ
หลายคนอยากฟังสิ่งที่ให้คำสัญญาต่อกันในงานวันนั้นว่าแบบสัญญาอะไรกัน
อ๋อ
บอกได้ไหม
เดี๋ยวรอดูในคลิป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีอะไร
ไม่
เดี๋ยวติดเคลมเดี๋ยวติดเคลมยูทูบพี่ปล่อยไม่ได้
YouTube เดี๋ยวจะเป็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงช่วงที่เราพูดหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูในงานได้ได้ชมกันแน่นอน
ใช่
แต่แต่ประทับใจไหมคิมกับคำพูดที่พี่หมากเตรียมมาให้เรา
โอ้ยดีมากก็
โอ้โหไม่ดีเท่าปีหรอก
ไม่เราอะคิดว่าอยู่แล้วว่าของเขาต้องดีมากๆเราก็เลยแบบเครียดมากว่าของเราจะดีพอไหมเพราะเขาเป็นแบบนักเขียนเขาอ่านหนังสือเยอะไงเราไม่ค่อยอ่านนะ
โอ้
เราก็ไม่ได้แบบกลอนอะไรเราก็พอเราจะเขียนภาษาไทยเพราะเราปกติเราคุยภาษาไทยใช่ไหมมันก็สลับเป็นภาษาอังกฤษตลอดเลยเราก็เลยเป็นสองภาษาเลย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลย
เหมือนคนเหมือนคนที่ไปงานก็มาเล่าว่าแบบในคำพูดของพี่หมากไม่มีคำว่ารักแต่มันคือการบอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักในนั้นใช่ไหมแบบนั้นไหม
แบบนั้นแหละ
คิมหานี่พี่แซวต่อไปไม่ต้องโทรพระรัศมีใช่ไหมมาโทรคิมเบอร์รี่
โทรคิมเบอร์รี่
อยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้มาบอกคิม
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เปิดไพ่เลยครับ
เออ
มันแบบไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ทำบุญ
ทำบุญเยอะ
ทำบุญเยอะๆค่ะ
moment ยังวันนี้ยังยังนึกถึงภาพวันนั้นอยู่ไหมเหมือนพี่หมากบอกว่าเอ้ยเดือนนึงแล้วผ่านมาไวจัง
ไวมากไวมาก แล้วก็เรายังเรายังนึกถึงตลอดนะ เพราะว่าทุกเช้าเวลาตื่นลงมากินกาแฟเราก็จะแบบเปิดรูปแบบดูอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยังยังทำเรื่องเกี่ยวกับอ่างานแต่งงานกันอยู่ช่วงนี้เนาะมันก็เลยแบบเออยังยังอยู่ภาพ
ใช่ มันยังวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เรียกภรรยา
ภรรยาก็
เมียเมีย
เรียกเมีย
เรียกเมียเลย
เรียกเมีย
ตื่นมาแล้วแบบผัว
ผัว
โอ้ยไม่ได้สามีสามี
บอกว่าไม่คุ้นก็ดี
เออ
คุ้น
ไม่คุ้นน่ะแบบเพื่อนโทรมาแบบแบบแซวอะเนาะว่าแบบว่าเออสามีอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ชินเลยอะ
แล้วคิมเรียกอะไรคะสรุปคิมเรียก
เปลี่ยนเปลี่ยนคำเรียกไหม
ก็มีเมื่อวานเพิ่งได้ใช้กับพี่แบร์ค่ะ
อ่า
ว่าแบบ my husband's on the way
เอ้ย
อันนี้
มันรู้สึกยังไง
อันนี้คือบอกหรือ
ให้มันหมั่นไส้แหละ
เออ
อันนี้บอกหรือขิงพี่แบร์หรือขิงย่า
ขิง
ขิงด้วยแหละ
เออ
อยากให้รีบๆตามมา
เออ
แต่ว่าคุณหมากก็เรียกเมีย
หมากน่าจะชินแล้วปะ
เมียผม
ก็ยังไม่ชินเนาะ
ไม่แต่บีพูดชัดกว่าเดิมเยอะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากเต็มคำมากขึ้นอ่าเวลาแบบอ่าเพื่อนโทรมาเราก็แบบเอออยู่กับเมียอย่างเงี้ย
เออ
ไงล่ะ
แค่นี้นะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้แฟนแฟนคลับฝากถามว่าเมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะมีน้อง
อุ้ย
เนี่ยเขาถามเต็มหมดเลย
เอาจริงๆเราสองคนไม่ไม่รีบเท่าไหร่ เราขอเที่ยวก่อนอ่าเราคุณยังจะได้เห็นบรรยากาศตอนที่เราไปเที่ยวอยู่ในในหลังจากแต่งงานเนาะ
เออใส่ Wakingbee ไปเที่ยวก่อน
ใช่ใช่ใช่
เลิศเลิศเลิศ
ค่ะก็ไม่รีบค่ะอยากจะใช้ชีวิตเพราะว่าเอาจริงๆแต่งงานเหนื่อยมากเลยนะคะ
มีมีแผนว่ายังว่าจะฮันนีมูนที่ไหนคิดยัง
มี plan แล้วหลายที่เลย
ใช่
เราดู
แต่เดี๋ยวไว้บอกเดือนพฤศจิก
อ๋อ
หลังงานที่ไทย
บอกตอนแถลง
บอกวัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวบอกวันงานนะคะ
อันนี้งานที่ไทยคิมวางมือเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่จ้ะ
ทุกคนคือแบบทุกคนคิดว่าไม่เชื่อทุกคนก็จะเข้ามาถามคิมบอกว่าไม่รู้ไม่รู้จัดการเอง
อ่า อ่า
บอกแล้วจริงๆ
เทเหมือนเทหน้าที่
นอนทิ้งตัวอย่างนี้เหรอ
ช่วยเทเลย
ทิ้งตัว
ทิ้งเลย
ทำไมทำไมเหตุผลคืออะไรพิม
เหนื่อย
พี่งานที่นู่นคือคิมแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อ่า
แล้วเรารู้สึกแบบมันเหนื่อยมากอ่ะ ไม่เคยไปต่างประเทศแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต คือจบงานปุ๊บคิมแบบเหมือนตายอ่ะ คือแบบแล้วก็ไม่สบายด้วย คือเหมือนใช้พลังงานไปเยอะมั้งอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันมันเหนื่อยมากๆเลยแล้วก็เลยแบบว่าอ่ะอันนี้ก็พี่หมากนะคะ
แล้วแล้ว request อะไรไหมว่าขอขออันนี้ขออันนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ขอเลยให้พี่หมากจัดการร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้พี่หมากจัดการ
ได้ครับ
แล้วก็ให้แบบผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย พี่แพรพี่สุจัดการค่ะ
เราจะเป็นเจ้าสาวอย่างเดียวยืนอย่างเดียว
แล้วก็ฝากคนละไม้คนละมือ
ถึงเวลาก็คือเดินเข้างานอย่างเดียว
ได้จ้ะดูแลตัวเอง
ก็คือสวยที่สุดวันนั้น
คิดจะสวยอย่างเดียวเลย
โอเคเข้าใจได้
เตรียมกี่ชุดงานที่ไทยเตรียมกี่ชุด
สามค่ะ
เสร็จหรือยังเรียบร้อยหรือยัง
ยังจ้ะ
เดือนหน้าแล้วนะ
ใช่ใช่
โอ้กุตู่โอ้กุตู่
มีคนแซวนิดนึงว่าแบบแบบเห็นแบบรักและเคารพคิมมากนี่เตรียมเข้าชมรมเลยนะคะแบบว่า
กลัวเมีย
โอ้เราเราทำแบบนี้มานานแล้ว
หมายถึงว่าเข้ามานานแล้ว
หมายถึงว่าเข้า
มานานแล้ว
เข้ามานานแล้วพอถึงอายุหนึ่งแล้วพอถึงประสบการณ์ในชีวิตมันมันถึงจุดแล้วอะเราก็มันมันทุกคนมันก็คงต้องเป็นแบบนั้น
อืม
เออมันก็คงต้องเป็นแบบนั้นจริง
นี่ตาปล่อยไฟอยู่หรือเปล่า ตามีไฟออกไป
คือพี่หมากใช้คำว่ากลัวไปเลยเหรอ หรือว่าเกรงใจหรือว่ายังไงฮะ
ก็เกรงใจทุกคนก็ใช้คำว่าเกรงใจแหละคำว่ากลัวมันก็คงไม่กลัวหรอกเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้ว
เออ
ถูกไหมเออ
เข้าใจไหม
เราเกรงใจเราก็อยากให้เขาแบบสบายใจในทุกเรื่อง
สบายใจไหมคะ
ได้ ไปไหนไม่ได้แล้วนี่ ถอยไม่ได้แล้ว
พี่พี่หมากแล้วพอแต่งงานพี่หมากเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าแบบความคลั่งรักความเอาใจใส่การเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าพูดถึง relationship นะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะเรารู้สึกว่าเรา
เออเรายังคุยกันอยู่เลยเนาะว่าแบบ
แบบ ไม่เห็นรู้สึกอะไรเปลี่ยนอะไรอาจจะเปลี่ยนแค่ใช้ title เอ่อนามอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ commit มากกว่าเดิม นิดนึงเนาะแบบรู้สึกมั่นคงมากกว่าเดิม แต่โดยรวมอะคือรู้สึกดีดีกว่าเดิม
ตอนนี้ใช้เป็นคิมเบอร์รี่สุภารัตน์หรือยัง
ยังยัง
ไม่ไม่
ทำไม
เป็นโอโทมัสอยู่
จะจะจะจดทะเบียนไหมคะหรือว่ายังไงแทน
จดอาจจะแบบปีหน้าอะไรอย่างงี้ไปเลย
แล้วจะกับแล้วจะมีนามสกุลพี่หมากต่อท้ายหรือว่าเปลี่ยนหรือยังไง
อันนี้ก็เราก็คิดกันอยู่เนาะ
ใช่คิดอยู่ ชื่อคิมก็ฝรั่งฝรั่ง
เออผมก็ไทยไทยอ่ะ
เนี่ยคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสสุภารัตน์
เออ
ยาวมาก
ยาวไปเลย
ได้อยู่นะ
ว่ากัน
ก็มากกี้ยังเป็นราศีบาเลนเซกาจิราทวน
เออ
เดี๋ยวไปดูดวงก่อนนะ
โอเค
โอเค
จริงปะเนี่ย
โอเครู้เรื่อง
เลข
ไปนับก่อน
โอเคอ่ะมี moment อะไรที่พี่ไม่ได้ถามแต่อยากเล่าเผื่อเผื่อถามไม่หมด
ขอบคุณ
สองท่านเลยแบบขอบคุณ
อ๋อเออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ครับผมใช่
อยากจะ
ขอบคุณมากๆครับพี่ๆแล้วก็แฟน
พี่ๆทุกคนที่แบบ
คุณเช่นเดียวกันใช้ภาพเยอะมาก
ฉันอยู่ตั้งนาน
support มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ support กันต่อไปนะครับ เพราะว่าเราสองคนก็คงอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นผลงานไปเรื่อยๆนะครับเออแล้วก็อะไรกันสนับสนุนกันไปเราก็จะคอยดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ แล้วก็ฝากงานแต่งอีกงานหนึงด้วย
ครับ
ไม่ได้บอกเนาะ
สิบสิบสองแต่ว่ายังไม่บอก
สิบสอง
สิบสองพฤศจิกาครับ
สถานที่
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แหวนนี่ใส่ตลอดเลยป่ะคะ
แหวนแหวนนี่คือแบบ
ใส่ตลอดเลยป่ะ
ปังโอ้
ตาแตก
ตาแตก
เธอใส่ดีๆแต่เหมือนมากกี้นะคะ
ฮะ
เออยัง
ไม่หอมไม่หอม
เสียดายแทน
มาคิมกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปดูดวงพี่กี้ก่อนว่าจะได้
ชีวิตเธอขึ้นอยู่กับหมอดูจังวะ
บอกแล้วไม่ต้องดูใครแล้วนี่เอาคนนี้แหละ
แม่หมอ
คนตรงนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ครับ
บอกกล้องนี้นะคะบอกกล้องนี้นะคะคิมคิมกล้องนี้คือสองวง
มัน วงเดียว
อ๋อแต่มันเป็นสอง
มาซ้อนกัน
กระหลัดนะคิม
อ่ะมาคิมกล้องนี้นะนี่ค่ะโอเค
หกอย่าง
หกจ้าอ่านมาเอามา
พี่หมากไม่ใส่แหวนเหรอ
ได้
ครับ
มาด้านนี้นะคะหนึ่งสองเอามามาจ้าหนึ่งสองเออ
ด้วยหนึ่งสองสาม
กี่กะลัดนะกี่กะลัดนะ เอาขึ้นมาโชว์สิเออ เออโอ้ยตาแตกแล้วเนี่ย
แอบตา
เออ สรุปกลัวเมียไหม
เดี๋ยวเอ้า
สรุปกลัวเมียไหม
เกรงใจเกรงใจ
กล้องนี้หน่อยนะคะ
เข้าใจ
ไปเชียงใหม่
แรงอยู่นะ
แรงอยู่นะ
ใหญ่
ต้องไปขอพรกับคิมละ
ขอพรหน่อย เดี๋ยวเอารูปผู้ชายมาให้ดูนะ
ขอพร
เดี๋ยวรูปผู้ชายมาให้ดู
แล้วก็เสกแล้วก็เสกนะ
รูปผู้ชายมาให้คิมดูแล้วพี่จะเอาอีก
เสกให้เหรอ โอ้ยเกินไป
อาหารหาหลอกเที่ยว
เสร็จแล้วเนาะ
โอเคนะ ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเรียบร้อยไหมคะ
เจ้าสาวคนต่อไปใช่ไหม
เจ้าสาวคนต่อไปเชิญ
โอ้ย
อ่า
พูดไปเสียงไม่เข้าไมค์
เราคือ